ในตลาดอะไหล่ปัจจุบันนะครับ มีคนใช้คำศัพท์ดูแล้วก็เวียนหัวครับ ประกอบกับมีเพื่อนๆ เอฟ ซี Inbox มาถามบ้างพี่ครับ oem ยี่ห้อนั้นดีไหม oem ยี่ห้อนี้ดีไหม ผมรู้สึกว่าคำว่า oem เป็นคำที่ใช้กันเกลื่อนก็ผิดประเภทอย่างรุนแรง อันดับแรกเลยนะครับ oe หรือว่า Original Equipment บางคนเรียกว่า genuine คืออะไหล่แท้เลย อย่างอะไหล่เบนซ์ก็เป็นโลโก้เบนซ์กล่องเบนซ์อะไหล่ บี เอ็ม โลโก้ บี เอ็ม กล่อง บี เอ็ม อะไหล่จากัวก็เป็นโลโก้จากัวกล่องจากัว นี่คือ genuine Part ที่เราไปซื้อตามศูนย์บริการต่างๆ หรือว่าในตลาดพวกบริษัทวัสดุจะมีของหิ้วเรียกว่าของหิ้วมาจากเมืองนอกนะครับ ก็เป็น genuine Part ซึ่งราคาจะสูงมากๆ บางครั้งบางโอกาสที่ผมเคยทำรถแล้วอะไหล่บางชิ้นผมเบิกแท้ แต่ว่าผมฝากร้านอะไหล่ที่รู้จักกันตรงวัดโสมบ้างวรจักรบ้างเบิกจากศูนย์ ซึ่งเขาได้ส่วนลดมากกว่าที่เราเดินไปซื้อเอง อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง แต่ในกรณีที่เป็นอะไหล่ทั่วๆไปนะครับ เรียกว่าอย่างที่สองเนี่ยจะมีคำที่คนใช้กันคลุมเครือ สองคำนี้มันเป็นคำที่คาบเกี่ยวกันนะครับ คือ oem กับ oes oem คือ Original Equipment Manufacturer oes คือ Original Equipment Supplier มันมีเส้นบางๆระหว่างสองอันเนี้ยเอา oem ก่อน oem คือโรงงานผลิตอะไหล่รถยนต์ที่ผลิตแล้วส่งให้โรงงานประกอบรถยนต์ ยกตัวอย่างเช่นโช้คอัพถุงลม Mercedes-Benz นะครับ เป็น Bilstein อย่างเป็นตัวอื่นๆ เช่นปั๊มลมของ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับ เป็น เอ เอ็ม เค ก็คือ เอ เอ็ม เค ผลิตแล้วก็ส่งให้โรงงานประกอบรถยนต์ Mercedes-Benz เป็นการสร้างรถขึ้นมา หนึ่ง คัน ส่วน oes คืออะไร oes คือ Original Equipment Suppliers อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคำที่ค่อนข้างคล่อม แล้วพอเราใช้มายาวๆนานๆ หลายๆทศวรรษเนี่ยมันมีการพัฒนาเหรอ หรือว่ามีการเอ่อเปลี่ยนรูปแบบบ้างเล็กน้อย แต่ยุคที่ผมเรียนเนี่ยผมเป็นเด็กพาณิชย์นะครับ ผมเรียนปวช ตอนที่ผมเรียนเนี่ย oes เนี่ยหมายถึงบริษัทที่ supply นะครับสินค้าให้กับโรงงานผลิตรถยนต์ แต่เพื่อนๆไม่ต้องปวดหัวไปครับ ปัจจุบันคำว่า oes แทบไม่มีใครเรียกแล้ว ผมมองว่าชั่วโมงนี้เนี่ยเรียกรวมกันก็ได้ไม่ได้ผิดอะไร เพราะเอ่อขอบเขตที่เราคุยกันในคลิปนี้นั้น เป็นการซื้ออะไหล่ในประเทศไทยสำหรับการ service รถมือสองที่เราคิดว่าคงจะไม่เข้าศูนย์นะฮะดังนั้นเนี่ยสองตัวนี้ค่อนข้างคล้ายคลึง ซึ่งที่เรามาพูดกันวันนี้ไม่ใช่เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมเห็นคนใช้คำว่า oem เนี่ยพร่ำเพรื่อแล้วก็ใช้ ใช้แบบเบี่ยงเบน ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนที่ทำรถนั้นเข้าใจผิดแล้วซื้อของพลาด พูดง่ายๆว่าโดนหลอกนี้ดีกว่า คือคุณจะเอาของที่เป็น after market อ่ะลืมไปอ่ะเทอมที่สามคือ after market after market นั้นเป็นแบรนด์อื่นๆใดๆก็ตามนะครับที่ไม่ได้ผลิต แล้วส่งโรงงานประกอบรถยนต์จะมีทั้งเกรดดีเกรดกลางแล้วก็เกรด ไม่ work อันที่ห้าแถมอีกตัวหนึ่งคือเรียกว่างานก๊อปงานก๊อปที่ชัดเจนตามชื่อคือของปลอม มีโลโก้เบนซ์มีโลโก้ครบแต่ว่าอันเนี้ยคือของปลอมดูสติกเกอร์พอถ้าคนจะไปบ่อยพอดูรู้ซึ่งของปลอมนี่เกลื่อนตลาดในยุคก่อนยุคปัจจุบันไอ้พวกที่ทำพวกนี้เนี่ยเขามาสร้างแบรนด์ตัวเองต่างๆนานาขออนุญาตไม่พูดชื่อนะครับแต่เห็นบ่อยมากๆเราเรียกตัวเองว่าเป็น oem ซึ่งผมมองว่าเป็นจุดที่ไม่น่ารักเลย ในมุมของคนทำรถมือสองด้วยด้วยด้วยความรักที่อยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเฮ้ยรถมือสองมันไม่ได้แพงนะมันซ่อมแล้วมันจบ จบเพราะคุณต้องเลือกอะไรให้ถูกต้องอ่ะตอนนี้เราได้เทอมทั้งหมดห้าคำแล้วนะครับเพื่อนๆคงไม่ต้องสงสัยกันมากคำแรก oe หรือว่า genuine เราไม่ต้องพูดเยอะนะฮะของแท้เบิกศูนย์กล่องเบนซ์กล่อง บี เอ็ม กล่องเอ่อจากัวออดี้อันนี้ oe oem เนี่ยที่ดูง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ปลอมเยอะสุดด้วย ก็คือช่วงล่าง Lemförder ตานก ที่รถยุโรปใช้กันหลักๆเลยเพราะว่าเป็นเจ้าใหญ่ในการ supply ให้กับเกือบทุกโรงงานประกอบรถยนต์เกือบทุกยี่ห้อ Lemförder จะมีของปลอมนกใหญ่นกเล็กหันซ้ายหันขวาอันนั้นเรายังไม่ต้องพูดถึงแล้วเอาแค่ ความเป็น oem ก่อน อยากให้เราปั้นคุณนับทองเนี่ย แล้วเราใช้อะไหล่ oem คือเป็น Lemförder ที่ผลิตให้แท้ตัวปีกนกเนี่ยมีเขียนว่า Lemförder ไม่ว่ามีโลโก้เบนซ์แล้วเขาเจียทิ้งนะครับนี่คือมันมาจากลายผลิตที่ผลิตส่งให้โรงงาน Mercedes-Benz แล้วใส่ถุงขายออกมาเป็นแบรนด์เขาคือ Lemförder ซึ่งอันเนี้ยสำหรับผมนะครับในมุมของพี่อาร์ตคือ oem ที่เขาต้องเจียทิ้งเนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันติด contract เขาผลิตอาจจะผลิตขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นนะครับส่งโรงงาน Mercedes-Benz แปดร้อย สี่ร้อยเนี่ยเอาออกมาขายเองแต่คุณมีตาเบนซ์ไม่ได้เพราะคุณไม่ใช่ oe คุณไม่ใช่ genuine คุณไม่ได้อยู่ในกล่องเบนซ์ คุณจะโดนฟ้องนะครับคุณต้องเจียโลโก้เบนซ์ทิ้งอ่ะใส่ถุง Lemförder ขายเป็น Lemförder oem แต่ในตลาดเนี่ยผมจะเห็นปีกนก Mercedes-Benz นะครับที่ใส่ถุงอื่นๆใช้ฟอนต์เหมือน Lemförder เป็นตัว V อะไรสักอย่างอ่านว่าใครที่เคยเห็นคงรู้แหละแล้วเขาบอกว่าเนี่ยพี่ปีกนก oem Benz เลยอันนี้บอกเลยนะว่ามั่วนะครับอันนี้เป็น after market คุณอาจจะมีคุณภาพสูงอันนี้เราไม่รู้ต้องรอการพิสูจน์จากการใช้งานหลายๆปีแต่คุณจะเรียกตัวเองเป็น oem ไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ได้ผลิตให้แท้ และในปัจจุบันเนี่ยในตลาดใช้คำว่า oem กันเยอะมากทั้งที่ตัวเองเป็น after market ก็เลยเป็นความกังวลว่าเพื่อนๆจะเข้าใจผิดเดี๋ยวไปซื้อมาใส่ใส่เสร็จเฮ้ยทำไมซ่อมแล้วรถแม่งห่วยว่ารถแม่งยศยุโรปไม่ดีซ่อมมาแล้วแม่งไม่ทนเลย คุณต้องดูคุณใช้อะไรอะไรซึ่งต้องบอกว่ามันค่อนข้างยากเพราะว่าคุณจะไม่สามารถรู้ทั้งหมดได้ว่ารถรุ่นของคุณนะครับไอ้อะไหล่ชิ้นนี้นั้นใครผลิตให้นอกเสียจากรถของคุณเนี่ยยังไม่เคยซ่อมมาก่อนในจุดนั้นถอดอะไหล่ออกมาปุ๊บอย่างออยเกียร์ บี เอ็ม อย่างเงี้ยถอดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นยี่ห้อแบร์อ่ะอันเนี้ยมีโลโก้ บี เอ็ม ด้วยเนี่ยคือ genuine หรือ oe คุณเสียคุณซื้อใหม่คุณไปวัดสงฆ์ไปบริจาคบอกว่าเอาออยเกียร์ของแบร์ วันนี้นะครับคุณจะได้เป็นมาเล่แบร์มาเพราะว่ามาเล่เขาซื้อแบร์ขึ้นไปก็จะเป็นโลโก้มาเล่แบร์ นี่แหละครับ oem ซึ่งเคสเนี้ยที่บอกว่ายากเพราะอะไรยากเพราะว่าหลังสุดที่เราทำ ห้าสองศูนย์ ดี ไปนะครับรื้อขึ้นมาเนี่ยเป็นยี่ห้อนิสเซนนิสเซนไม่ใช่ oem ของ เอฟ สิบ ดังนั้นอันเนี้ยคุณเรียก oem ไม่ได้มันเป็น after market อาจจะถูกกว่ามาเล่แบร์เล็กน้อยอันนี้เรียกว่ารับได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เพิ่งก้าวเข้ามานะครับตามพี่อาร์ตเข้ามาสู่โลกรถยุโรปมือสองนั้นอาจจะมีความกังวลเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบรนด์ไหนเป็นแบรนด์ไหนอาจจะไม่คุ้นเคยอาจจะทำให้ตัดสินใจซื้ออะไหล่ผิดพลาดได้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับคือเข้าอู่ ที่คุณไว้ใจหรือถ้าเกิดไว้ใจผมนะครับอู่ที่ผมไปทำแนะนำไปเนี่ยผมดูแล้วผมซ่อมมาหลายคันแล้วผมรู้ว่าเขาไม่ค่อยมั่วแต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าเกิดคุณไปซื้อเองนะครับโดยเฉพาะไปเจอที่เขาแบบคนขายบอกว่าพี่นี่ oem oem เนี่ยปัจจุบันที่เห็นนะเกินครึ่งหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า oem อ่ะไม่ใช่มันเป็น after market แล้วมันบอกว่า oem คลิปนี้ต้องการทำมาเพื่อบอกว่าเวลาซื้ออะไรแล้วเขาบอกว่านี่ oem เนี่ย อันตราย นะฮะเพราะว่าในวงการอะไหล่ ในมุมที่ผมสัมผัส ถ้าเกิดคุณไปซื้ออะไหล่ถ้ามันเป็นแบรนด์ oem ดีๆจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ใช่คำว่า oem เขาจะบอกว่าเฮ้ยพี่นี่บิวตายเฮ้ยพี่มาเล่เฮ้ยพี่นี่บอสเฮ้ยนี่พี่บาริโอเลยพี่พี่นี่เดนโซนะเว้ย คือคนขายไม่มีความ proud ความภูมิใจว่าไอ้ที่นี่แบรนด์นี้นะเว้ยมันก็แบบเฮ้ยพี่นี่ iPhone นะเว้ยแม่งจบ ไม่ใช่แบบเฮ้ยเนี่ยพี่ oem iPhone นะเว้ยเข้าใจใช่ไหม มันคือมันมันคำว่า oem มันเลยกลายเป็นคำที่คนขายอะไหล่ติดปาก แบบอาจจะไม่ได้ตั้งใจจงใจหลอกเราคืออาจจะเป็นความคุ้นชินหรืออาจจะเป็นความไม่เข้าใจไม่รู้แหละเฮ้ยพี่เนี่ย oem เนี่ยพี่ซื้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าใช้แบรนด์อะไรดีโหตอบยากมากๆนะครับเอาเป็นว่าการผลิตรถยนต์แต่ละครั้งเนี่ยเขาก็ต้องเรียกคนมาประมูลชิ้นนี้อ่ะเขาจะไปเชิญบริษัทที่คุณภาพสูงๆที่มีความรับผิดชอบที่มีฐานการเงินมั่นคงที่พร้อมที่จะพลาดและโดนฟ้องได้ มาประมูลกัน บางล็อตเนี่ยอย่าง E ดับเบิลยู สองหนึ่งสองเงี้ยเป็น Sachs สองสองหนึ่ง เป็น Bilstein Porsche Cayenne เป็น Bilstein Porsche Panamera เป็นบิวปอร์ชเป็น Bilstein เกือบหมดเลยฮะจากกัว Bilstein เกือบหมดเลย อันนี้อันนี้อันนี้ค่อนข้างง่าย แต่พอเป็น Benz บี เอ็ม น่ะเราวนๆไม่งงนะอ่ะ Benz บี เอ็ม ปุ๊บเนี่ยมันจะมีทั้ง Bilstein มีทั้ง Sachs แล้วแต่รุ่นอ๋อมีอันนี้มีข้อคิดนิดนึงแถมให้ มันจะมี Benz C Class ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ ที่ติดรถมาจะมีระบบ
Dampmatic.
คือขับธรรมดาแล้วนิ่ม เวลาโดดสะพานหรือเวลากระแทกแรงๆอ่ะมันจะ firm ขึ้นเพื่อป้องกันการยุบตัวมากเกินไปของตัวรถ แล้วก็
Dampmatic.
ทีนี้เนี่ย
Dampmatic.
เนี่ยคิดค้น Bilstein นะครับ แต่ในจังหวะช่วงปีนั้นเนี่ย Bilstein ผลิตช่วงล่างเออโช้คอัพเนี่ยให้กับ Mercedes-Benz เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเกือบจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย Monopoly Mercedes-Benz เลยสั่งให้ Sachs เนี่ยไปซื้อ license จาก Bilstein มาผลิตโช้คที่เป็น
Dampmatic.
นะครับ เรียกว่าทุกๆตัวที่ Sachs ผลิตส่งให้โรงงาน Mercedes-Benz เพื่อประกอบ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ C-Class นั้นจะต้องจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ให้กับ Bilstein แต่ในกฎนั้นคือเฉพาะโรงงานประกอบรถยนต์ ดังนั้น สองศูนย์สี่ นะครับ เท่าที่ผมรู้นะ ถ้าเกิดโช้คคุณเสีย แล้วคุณต้องการจะได้เหมือนเดิม คุณต้องซื้อ Bilstein ใส่เข้าไปแทน Sachs ถ้าเกิดคุณซื้อ Sachs มาจะเป็นโช้คธรรมดา ไม่มี
Dampmatic.
เพราะว่า Bilstein ไม่ขายลิขสิทธิ์ให้ Sachs ผลิตเอ่อเป็น after market โช้ค Sachs สองศูนย์สี่ ไม่ใช่ oem เป็น after market เพราะว่าเทคโนโลยีไม่เหมือนกับของแท้ติดรถ ฟังแล้วงง ฟังแล้วดูสับสนนะฮะ แต่เอาเป็นว่าเอาง่ายๆนะครับ ประเด็นที่ต้องการจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้นั้นคือแบรนด์ต่างๆนะครับ ที่เราคุ้นเคยช่วงล่าง Lemförder โช้คอัพ Bilstein โช้คอัพ Sachs ตัวไส้กรอง Mahle ไส้กรอง MANN ตัว oil เครื่อง oil เกียร์เนี่ยเป็นมาเอ่อเป็น Mahle Behr หรือเป็น Behr เฉยๆ ตัวหม้อน้ำเป็น Mahle มี Valeo นะครับ หัวเทียนเป็น เอ็น จี เค ตัวคอมแอร์เป็น Denso แล้วก็มีพวก Valeo มีพวก Bosch นี่คือแบรนด์หลักๆ ในวงการรถยนต์ที่เราซ่อมกันบ่อยๆ ในสำหรับเครื่องเกียร์ช่วงล่าง แบรนด์พวกนี้นะครับจำเอาไว้เนี่ยคือ oem หรืออย่างน้อยเนี่ย oem Quality เพราะว่าอย่างที่บอกครับเขาอาจจะไม่ได้ผลิตให้รถทุกๆรุ่น บางรุ่นอาจจะทำรุ่นอาจจะไม่ทำดังนั้นถอดมาอาจจะไม่ใช่ ถอดมาอาจจะไม่ใช่คอมแอร์ Denso อาจจะเป็น Valeo แต่ว่าเราซื้อ Denso ใส่ก็เรียกว่าเกรดเดียวกันเพราะเขาเป็นเกรดที่โรงงานประกอบรถยนต์ว่าจ้างให้ผลิตในรถรุ่นอื่น และในส่วนของของปลอมหรือว่า fake เนี่ยเขาจะเรียกว่า mirror ซึ่งไอตัวงาน mirror เนี่ยมันก็เยอะมากนะ คือสับสนมากๆ แล้วก็มีของปลอมเยอะมากๆนะโดยเฉพาะของที่ขายดีๆอย่างเช่น Lemförder เนี่ยปลอมเยอะจัด แล้วก็พวกชุดไฟเครื่องไฟอะไรพวกนี้ของปลอมค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องระวังตัวเล็กน้อยนะครับ อย่างที่บอกครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตื่นตระหนกง่ายๆครับ เข้าอู่ที่ไว้ใจได้ หรือว่าไปร้านอะไหล่ที่ไว้ใจได้นะครับ คลิปนี้ ไม่ต้องการจะบอกว่าใครทำอะไรผิดเราเพียงแต่บอกว่าในตลาดผมเห็นอะไรบ้าง ผมขออนุญาตสรุปสั้นๆว่ามีอะไหล่ทั้งหมดคือ oe หรือว่า genuine นะครับ อันเนี้ยแท้ แท้เลยนะฮะสองคือ oem สามคือ oes สองกับสามเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แต่ในตลาดมักจะใช้คำว่า oem มากกว่า สี่ นั้นคือ aftermarket aftermarket เนี่ยคือเขาไม่ได้ทำส่งลงกับรถยนต์ เขาทำมาเพื่อขายเราเลยผู้ใช้รถมือสองนะที่ต้องการความประหยัดมากขึ้น aftermarket เนี่ยมีหลายเกรดมากๆ แต่ aftermarket นั้นคุณจะไม่เห็นแบรนด์พวกนี้ อยู่ในรถยนต์ของคุณถ้าคุณถอยป้ายแดงออกมา แต่ถ้าซื้อมือสองมาอันนี้ตอบยากแล้วก็ยกขึ้นมาเขาอาจจะเคยซ่อมมาแล้วก็ได้ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือของปลอมของปลอมเนี่ยมักจะไปปลอมเบอร์หนึ่งคือมักจะไปปลอมของแท้ของ oe จะเจอเยอะมากๆนะครับจะเจอเยอะกับพวกชุดไฟ สปอตไลท์เอยนู่นนั่นนี่เอยอะไรอย่างเงี้ยแต่รองลงมาที่ของปลอมชอบปลอมก็คือไปปลอม oem นะครับเช่นปีกนกปลอม ไส้กรองปลอมปะเก็นปลอมกาวทาปะเก็นเนี่ยยังปลอมค่าทาปะเก็นของวิกเตอร์ไลน์เนี่ยหลอดนึงแบบสองร้อยนิดหน่อยมั้งพี่ยังปลอมอ่ะน่ากลัวมากนะครับอ่ะทั้งหมดห้าอย่างเพื่อนๆถ้าคุณไม่มีความรู้เลยเนี่ยแล้วจะไปซื้ออะไรเองเนี่ยอย่างน้อยนะครับก่อนจะไปซื้อดูรถตัวเองก่อนว่าเป็นยี่ห้ออะไรดู part number ถ่ายรูปไปมันจะมียี่ห้ออยู่ไปซื้อยี่ห้อเดิมแต่ไม่มีโลโก้รถคุณก็จะถูกลงอันนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับผมคงจะไม่ได้มานั่งสอนว่ารุ่นไหนใช้ยี่ห้ออะไรในส่วนไหนมันเยอะเกินไปแล้วผมก็อาจจะไม่รู้เยอะไม่ได้รู้ครบขนาดนั้นแล้วผมก็คงจะไม่ได้มาสอนให้ดูว่าอันนี้แท้อันนี้เทียมเพราะอันนี้ไม่ใช่จุดประสงค์ของคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะมาปั้นรถมือสองที่จะทำรถมือสองที่โดนพี่อาร์ตป้ายยาล้านลากพวกคุณเข้ามาในวงการรถยุโรปมือสองนะครับจะได้พอมีความเข้าใจในศัพท์แสงที่เขาใช้กันในวงการทั้งถูกก็ผิดนะครับก็มีอะไรตรงไหนขาดตกบกพร่องตกหล่นหรือโม้ผิดคอมเมนต์บอกกันได้แต่ไม่ต้องถ่ายรูปอะไรส่ง inbox มาแล้วถามว่าพี่ครับนี่แท้หรือเทียมไม่รู้จริงๆแล้วก็พี่ครับ อี หกสิบ หม้อน้ำแท้ยี่ห้ออะไรครับพี่ oem ยี่ห้ออะไรครับพี่ไม่ต้องถามเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่ใช่สเปคไบเบิลไม่ใช่ไบเบิลสเปคไม่ได้รู้ทุกยี่ห้อทุกจุด ในรถทุกรุ่นขนาดนั้นนะครับต้องขออภัยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตรงนั้นได้ อย่างที่บอกไปครับเข้าอู่หรือซื้อของจากร้านอะไรที่คุณไว้ใจปลอดภัยที่สุดครับวันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกริ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อาร์ตคลิปหน้าจะเมาเรื่องไหนติดตามชมกันครับวันนี้ลาก่อนสวัสดีพบกันใหม่คลิปหน้าบาย